สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Miu Miu นะครับผมรุ่น Miu Miu Twist นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่มีความเข้มข้นระดับ อี ดี พี นะ คือบอกก่อนว่า อ่า Miu Miu เนี่ยนะครับ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรู้จักแบรนด์นี้นะครับ ผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นแบรนด์ของไทยนะ เพราะว่า คือมีความหลังคือเมื่อก่อนเนี้ยอ่านชื่อแบรนด์มันว่ากาเบกาเบนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเป็นไหมนะ คือดูจากฟอนต์ตัวหนังสือของแบรนด์นะครับ คือ มันเหมือนภาษาไทยอะครับ ผมก็เลยเมื่อก่อนเนี้ยก็เลยอ่านว่ากาเบกาเบ นะครับ แต่พอมารู้ทีหลังว่ามันคือมิวมิวอะนะ มันก็คือตัว เอ็ม ไอ ยู นะครับผม แต่อาจจะที่บอกคือเนื่องด้วยฟอนต์มันแล้วก็ แบรนด์มันอาจจะ ตอนนั้นก็ยังไม่ยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเออคิดว่าเป็นแบรนด์ไทยเนาะ แต่ที่จริงมันเป็นแบรนด์รู้สึกว่าน่าจะอิตาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะ อ่าน้ำหอมตัวนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ใน Top Note นะครับ ก็จะมี Apple Blossom นะครับผมก็คือเป็นดอกของต้นแอปเปิลนะนะ คือกลิ่นมันจะมีความเป็น floral เบาๆนะครับผม ต่อมามีเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็มี Red Berry นะครับ ใน Middle Note นะครับ ก็จะมี ดอกไวโอเลตครับ แล้วก็มีมัสนะ Base Note ก็จะมีซีดา มี amber แล้วก็มี tonka bean นะครับผม โอเค อืม อืม คือ ฉีดแล้วดมครั้งแรกเนี่ยนะครับ คือมันเป็นกลิ่นหวานเลยนะครับ เป็นหวานที่ เป็นหวานที่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะ แต่คือเป็นหวานแบบหวานผู้ดีผู้ดีอะครับผม เป็นหวานออกแนวหวานฟลอรัลด้วยนะครับ คือน่าจะมาจากไอตัวดอกแอปเปิลตัวนั้นนะนะ มันเป็นหวานใสๆนะครับ หวานแบบลอยๆ นะครับ คือไม่ไม่รุนแรงนะ มันเป็นหวานที่แบบหวานแบบนิ่งๆนะครับผม ดูแบบ เบาๆ คือไม่กระโตกกระตากนั่นแหละ แล้วก็สักพักเนี่ยนะครับ มันจะมีกลิ่นของ tonka bean นะครับ ผมแซงขึ้นมา ได้กลิ่นของมัสนะครับ ผมเป็นมัสที่เบาๆนะ คือกลิ่นนี้เนี่ยพอฉีดไปสักพักอะนะครับ คือมันจะมีความเป็น หวานแบบมิลกี้ขึ้นมาครับ มันจะมีความแบบเป็นกลิ่นแบบนมนมเข้ามาด้วยนะครับ อืมแต่ floral ในที่นี้เป็นเป็น floral ที่หอมนะ คือมันเป็น floral เบาๆอ่ะนะครับ คือใครที่ชอบน้ำหอมที่แบบกลิ่น เบาๆ กลิ่นไม่รุนแรงนะครับผม ก็กลิ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มันเป็นน้ำหอมที่ทุกคนใช้ได้อะครับผมนะ คือตั้งแต่เด็กมัธยมแบบมปลายมหาลัยจนถึงวัยทำงานเลยนะครับ เพราะกลิ่นมันไม่ได้แบบทำร้ายใครอะนะครับ หวานเบาๆ หวานนิ่งๆนะครับผม อืมแล้วก็สักพักเนี่ย มันก็จะมี กลิ่นของความเป็น powdery ขึ้นมาเบาๆเหมือนกันนะครับ คือน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย โน้ตทุกตัวเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างเบาบาง เบาบางแบบทุกโน้ตเลยนะ ไม่มีกลิ่นไหนแบบแซงขึ้นมามากกว่ากันนะครับ แล้วพอฉีดไปสักพักเนี่ยกลิ่นที่มันเป็น skin scent ไปเนี่ยมันก็คือกลิ่นของ มัสที่มัสเบาๆบวกกับกลิ่นหวานเป็น มีความเป็น นมนม อย่างที่บอกอะนะครับ คือกลิ่นนี้เนี่ย นึกถึงแบบผู้หญิงแบบ อายุแบบประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด นะ คือแบบเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย พูดจาแบบพูดจาดี พูดจาเพราะ แล้วก็กิริยาท่าทางแบบดูสำรวมอะครับ คือ ดูเดดู delicate ก็คือแบบเป็นผู้หญิงที่ดูบอบบางอะนะ อืม ใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นที่ลอยๆนะครับ ผมก็แนะนำกลิ่นนี้นะ แล้วก็คือเป็นเป็นน้ำหอมที่ใช้ไม่ยากนะครับ คือไอ้ตัวที่เป็นพวก เบอร์กามอตช่วงแรกๆอ่ะ ก็ไม่รู้สึกถึงเบอร์กามอตอะไรอ่ะนะครับ เพราะว่ามัน เบอร์กามอตเนี่ยมันเป็น citrus ใช่ไหม คือแต่เนี้ยกลิ่นมันไม่ได้แบบเป็น citrus อะไรมากมายอะครับ กลิ่นที่เด่นคือ floral กับกลิ่นแนว sweet นะ ส่วนพวกกลิ่นไม้ๆเนี่ย มันจะมาช่วง หลังๆนะครับผม แล้วก็ไม้ก็ไม่ได้แรงอีกเหมือนกัน เป็นไม้เบาๆอะนะครับ แล้วกลิ่นนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็น อี ดี พี นะครับ ผมฉีดแล้วเนี่ยอยู่ติดผิวผมได้แค่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเองอะนะครับ นะ เพราะว่าคือด้วยเบื้องต้นพื้นฐานของกลิ่นมันก็ไม่ได้รุนแรงอะครับ มันมันเป็นกลิ่นที่ไม่รุนแรง แล้วก็ พอมันมาฉีดบนผิวผมเนี่ย อย่างที่บอกคือผมเป็นคนที่ อุณหภูมิร่างกายค่อนข้างอุ่นนะนะ น้ำหอมเนี่ย มันก็มักจะไม่ค่อยทนเหมือนกับ ทั่วๆไปอะครับ คือบางคนฉีดอาจจะ หก ชั่วโมง ผมอาจจะอยู่ได้แค่สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงประมาณเนี้ย นะครับ คืออาจจะไม่ได้ทนเท่ากับ แบบ เท่ากับคนอื่นนะครับผม อืมแต่กลิ่นพอที่มันเป็น skin scent ไปก็เป็นกลิ่นนิ่งๆเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ อ่า อยากได้น้ำหอมกลิ่นผู้หญิงใช้ง่ายๆกลิ่นแบบดอกไม้เบาๆผมแนะนำกลิ่นนี้เลยนะผมได้มาจาก King Power นะครับผมผมไม่รู้ว่าตามห้างมีหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะครับที่ King Power เนาะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Miu Miu, Bermudas, Multiple, Samurai, Amulet, Mundane, Museum, Mustache. <laughs> That's a good one. Mutate, Moonlight, Honeymoon, Mune, Mune.
The Planet Queen, rejoice to dream. She fills my head like an exploder, the Planet Queen.
Cat! Everybody back to the first.
Now that's my kind of music.
What?
That's my kind of
Music!
Mama came this morning, brought a message by. Said it was to my babe. Think I know just why.
Mew Mew. Mew Mew. Mew Mew.